สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาพิกัดนะครับ จุดบนแผนที่สถานที่ของเรานะครับตำแหน่งที่ตั้งบ้านของเราหรือจุดที่เราต้องการจะแชร์ให้คนอื่นทราบนะครับ ซึ่งไอพิกัดนี้มันก็คือละติจูดกับลองจิจูดนะครับ ซึ่งจะเป็นแสดงผลเป็นตัวเลขนะครับ ทีนี้เราสามารถทำได้ 2 แบบนะครับ ทั้งในโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับในโทรศัพท์เราต้องมีแอปพลิเคชัน Google Map นะครับ Google Map หน้าตาของแอปพลิเคชันไอคอนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนในคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เราจะใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เพื่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ค้นหาเป็นคำว่า Google Map แทนนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหาพิกัดละติจูดลองจิจูดนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าละติจูดกับลองจิจูดเนี้ยคืออะไรนะครับเส้นละติจูดลองจิจูดนะครับ คือเส้นสมมุตินะครับ ที่จะบอกพิกัดบนพื้นผิวโลกว่าตำแหน่งที่เราอยู่นั้นน่ะเราอยู่ในพิกัดที่เท่าไหร่ โดยเป็นการหาจุดตัดของทั้งสองเส้นนั้นนะครับ โดยเส้นแนวนอนเราจะเรียกว่าละติจูดนะครับ เส้นแนวนอนจะเรียกว่าละติจูด ส่วนแนวตั้งเราจะเรียกว่าเส้นลองจิจูดนะครับ พิกัดของมันก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขแบบนี้เลยนะครับสองตัวเลข
ในส่วนของการหาพิกัดนะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็จะใช้แอปพลิเคชัน Google Map นะครับที่อยู่บนหน้าจอนะครับ เป็นรูปลูกศรชี้ลงนะครับหลายๆสีนะครับ อันนี้เป็นไอคอนของ Google Map นะครับ แล้วก็กดเข้าไปใน Google Map นะครับ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับหน้าของแผนที่นะครับ ทีนี้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ จะมาร์กจุดที่เราอยู่นะครับ จุดปัจจุบันเลยที่เราอยู่ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ไม่เหมือนกับในคอมนะครับที่ไม่มีจุดให้นะครับ เพราะเราไม่ได้ตั้งในโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวซูมออกมาดูก่อนนะครับ บางคนอาจจะดูแล้วยังดูไม่ออกนะครับ ว่าแผนที่มันเป็นแบบไหน ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ครับ ตรงมุมขวาบนนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่2อัน กดเข้าไปตรงปุ่มนั้นเลยครับเปลี่ยนเป็นคำว่าดาวเทียม ทีนี้แผนที่ของเราก็จะกลายเป็นเหมือนจริงๆนะครับกับ สภาพแวดล้อมจริงๆนะครับอันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับอันนี้ที่ผมอยู่นะ ทีนี้ก็จะดูง่ายขึ้นแล้วว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้ การ หาพิกัดนะครับละติจูดลองจิจูดนะครับเราสามารถจะ กำหนดตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะกำหนดในที่ที่ ผมอยู่แล้วกันนะครับให้เรากดไปที่ จุดที่เราต้องการจะได้พิกัดนะครับกดไปเลย เห็นไหม ลูกศรขึ้นแล้วนะครับกำหนดจุดของเราแล้วจะมี แถบขึ้นมาด้านล่างนี้นะครับให้เราเลื่อนขึ้นมาเลยนะครับเลื่อนขึ้นมา จะเห็นตัวเลข2ชุดนะครับละติจูดกับลองจิจูดอยู่ บรรทัดล่างสุดนะครับในบางเวอร์ชันนะครับอาจจะอยู่ตรงกลางนะครับแต่ตัวเลขนี้สังเกตง่ายๆครับมี2ชุดนะครับ2ชุดตัวเลขยาวๆ2ชุดนี้นะครับ ให้เรากดไป1ที ปั๊บ ขึ้นคำว่าคัดลอกพิกัดไปยัง คีย์บอร์ดแล้วอันนี้คือเราได้พิกัดแล้วเราคัดลอกพิกัดไว้แล้วทีนี้เราก็ สามารถที่จะ นำไปบันทึกไว้เพื่อนำไปใช้ได้นะครับ เอาต่อจากเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราได้พิกัดแล้วนะครับกด ขึ้นคำว่าคัดลอกบนคีย์บอร์ดแล้วนะครับเราก็จะ มาบันทึก พิกัดของเราเอาไว้นะครับเผื่อว่าเราจะใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่ง ก็คือมาที่ โปรแกรมอะไรก็ได้ครับจะเป็นข้อความจะเป็นโน้ตหรืออะไรก็ได้ครับที่เราสามารถที่จะ วางลงไปได้นะครับอันนี้ผมในที่นี้ผมใช้โน้ตนะครับ วางลงไปทีนี้สังเกตนะครับว่าจะมี วงเล็บ หัวกับท้าย ตรงวงเล็บหัวกับท้ายตรงนี้เราไม่ต้องใช้นะครับให้ลบออกไปเลย แค่นี้นะครับจะเหลือแค่ตัวเลขนะครับตัวเลข2ชุดนะครับวงเล็บไม่ใช้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ นะครับในการหาพิกัดของ latitude longitude ของโทรศัพท์ในระบบของ Android นะครับจะแตกต่างนะครับแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่ง ที่การทำนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เราเลือกจุดบนแผนที่ที่เราต้องการนะครับที่เราจะต้องการ ได้พิกัดตรงนั้นนะครับ กดค้างลงไปเลยนะครับกดค้างลงไปของผมจะเลือกเป็น จุดที่ผมอยู่แล้วกันนะครับ สังเกตด้านบนนะครับ ด้านบนจะขึ้นเป็นตัวเลข 2 ชุดด้านบนของจอ ตรงนี้ก็คือ ละติจูดกับลองจิจูดนั่นเองนะครับ เราก็จัดการก๊อปได้เลยนะครับ เลือกทั้งหมด นะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ จะเอาไปใส่ในโน้ต ข้อความหรือที่ไหนก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้เอาไว้ใช้งานต่อไปนะครับ
วิธีการหาพิกัดละติจูดแล้วก็ลองจิจูดในคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มแรกก็คือเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วเราก็เข้าไปที่ Google นะครับ เว็บของ Google เพื่อค้นหานะครับ หน้า Google นะ ให้เราค้นหาคำว่า Google Map Google Map นะครับนั่นเอง ลิงก์แรกเลยครับ เข้ามาแล้วนี่ก็คือ หน้าตาของแผนที่นะครับ หน้าตาของแผนที่เราจะได้แบบนี้นะครับ แผนที่ ที่ปรากฏในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ จะไม่แสดงจุดที่เราอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งค่าไว้เหมือนโทรศัพท์นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ จะแสดงจุดที่เราอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ เราไม่ได้ตั้งค่าไว้นะ บางคนอาจจะมอง ไม่ถนัดนะครับ ไม่รู้ว่าตรงส่วนนี้คือที่ไหนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ มาที่มุมซ้ายล่างนะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ กดเปลี่ยนแผนที่ นะครับแผนที่ก็จะเปลี่ยน ให้เหมือนกับ พื้นที่ที่เราอยู่นะครับ นี้เราก็มาดู ว่าเรากำหนดจุดตรงไหน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโรงเรียนวัดขุมแก้วแล้วกันนะครับ ถ้าจำได้ว่าอยู่ตรงไหน เราก็ ค่อยๆเลื่อนหาไปก็ได้ครับ นะครับ ถึงไหนแล้วตรงนี้ ของแปด โรงเรียนวัดไอยิการามอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมหาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็จะค้นหาเอาแล้วกันนะครับ โรงเรียน วัด ขุม แก้วนะครับขึ้นมาแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวดูซิถูกต้องไหม ด้านข้างเป็นคลองนะครับคลองด้านข้างนะถูกต้องนะครับ ด้านหน้าเป็นศาลเจ้าพ่อพุนเถากง ถูกต้องนะครับ ได้ละโรงเรียนวัดขุมแก้วนะครับ ทีนี้ เราต้องการพิกัดละติจูดแล้วก็ลองจิจูดใช่ไหมครับ ลองซูมขึ้นหน่อยจะได้ละเอียด เราก็มากำหนดจุดที่เรา จะเอาพิกัดนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ ในส่วนนี้ผมจะเอาเป็น อาคารสำนักงาน อาคารสีฟ้าแล้วกันนะครับ นี่ที่อยู่ตรงนี้ เอาเมาส์ไปชี้ คลิกขวา จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ส่วนบนสุดตัวเลข 2 ชุดนี้ก็คือพิกัดของเรานั่นเองนะครับละติจูดแล้วก็ลองจิจูดนะครับ ให้เราคลิกไปเลยครับ คลิกไปตรงพิกัดเลย ปั๊บ จะขึ้น pop-up เด้งขึ้นมาว่าคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดแล้ว นี่คือเราได้พิกัดแล้วนะครับ ได้พิกัดแล้ว อีกครั้งนะครับ เอาเมาส์ไปชี้จุดที่เราต้องการ จะกำหนดพิกัดนะครับ คลิกขวา เลือกตัวเลข 2 ชุด คลิกซ้ายไป คัดลอกไปยังคีย์บอร์ด นี่คือเรียบร้อยแล้ว เราได้พิกัดแล้วนะครับ เราก็ได้คัดลอกพิกัดละติจูดลองจิจูดของ สำนักงานอาคารสำนักงานโรงเรียนวัดขุมแก้วไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปบันทึกไว้ในโปรแกรมไหนก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะไว้ใช้ต่อไปข้างหน้าเราจะได้ไม่ต้องมา คลิกหาอีกนะครับ นี้นะครับก็เสร็จไปแล้วครับ วิธีการหาพิกัด ละติจูดลองจิจูดใน คอมพิวเตอร์นะครับ